ก็สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับผมวิธีการติดตั้งนะครับผมลูกโรลเลอร์แล้วก็รวมถึงจะเปรียบเทียบนะครับผมถึงข้อดีข้อเสียของโรลเลอร์ที่ผมใช้นะครับผมว่ามีความแตกต่างกันยังไงมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวมารู้จักเจ้าโรลเลอร์ก่อนนะครับผมตัวเนี้ยเป็นโรลเลอร์บางคนก็เรียกลูกกลิ้งนะครับผมลูกล้อบ้างแล้วแต่จะเรียกนะครับผมตัวนี้ทำหน้าที่ขึงยางนะครับผมขึงยางที่ปีกหน้าไม้ยิงปลานะครับผมอ่าให้ให้เรามีเนื้อยางมากพอที่จะดึง ดึงอ่าสำหรับยิงหน้าไม้อ่ายิงลูกดอกนะครับผมแล้วก็ช่วยขึงยางให้ตึงนะครับผมเพื่อสร้างพลังงานในการอ่า ในการยิงลูกดอกออกไปนะครับผมโอเคอ่าสำหรับโรลเลอร์เนี่ยผมจะใช้อยู่สองแบบนะครับผมก็คือแบบที่เป็น super lean นะครับผมแล้วก็เป็นอลูทั้งตัวแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างก่อนนะครับผม ในส่วนของตัว super lean นะครับผม ด้านในเขาอ่ะจะเป็นบูชนะครับผมอ่าบูชตัวนี้จะเป็นบูชสแตนเลสนะครับผมอัดด้านในนะครับผม แล้วก็ มีบูชตัวนี้กึงมาแล้วก็มีฐานฐานอ่าแหวนตัวนี้รองนะครับผม เวลาประกอบประกอบเข้าอย่างนี้นะครับผมอืม แล้วก็มีฝาปิดนะครับผมฝาปิดด้านบนอย่างนี้ น็อตนะครับผม นี่เป็นน็อต taper ขันด้านบน อ่า ก่อนที่ใช้ก็ต้องนี่มีไขควงนะครับผมเวลาประกอบเข้าไปนะครับผม อ่า โรลเลอร์ตัว super lean ตัวนี้ความโตของเขานะครับผมความโตของเขาอยู่ที่สี่สิบมิลนะครับผม โตนอกเนี่ยคือสี่สิบมิลนะครับ ส่วนแกนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบนิดนึงครับ ส่วนแกนตัวนี้ครับโตนะครับผมตัวนี้โตแปดมิลนะครับผม นี่ขออนุญาตซูมก่อน อ่าแล้วก็ด้านใต้จะมีแหวนมาให้หนึ่งตัวอย่างนี้นะครับผม อ่า การติดตั้งนะครับผม การติดตั้งที่ปีกนะครับผม ปีกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอ่าตาบเกลียวที่ปีกนะครับผมตัวนี้สามารถ ร้อยผ่านได้เลยแต่ว่ารูของเราตัวที่จะใส่โรลเลอร์ที่ปีกอ่ะต้องเป็นรูแปดมิลนะครับผมเจาะรูแปดมิลแล้วก็ใส่ใส่โรลเลอร์เข้าไปอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บอ่าด้านล่างนะครับ ใส่แหวนหนึ่งตัว แล้วก็น็อตน็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับผม นี่ วิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับผม เราก็ใช้น็อตเบอร์สิบสามนะครับขัน ส่วนด้านล่างนี้ก็ใช้ไขควงนะครับผม จับช่วยกันนะครับผมแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับผมอ่าอันนี้ผมทำสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับผม อ่าสมมุติว่าเราขันแน่นนะครับผมนี่ก็จะเป็นการใช้งาน เจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นอ่า super lean นะครับผม อ่า ข้อดีของมันก็คือหนึ่งมันมันไม่กินยางนะครับผมมันไม่กินยาง อย่างที่สองก็คือโรลเลอร์ตัวนี้มันติดตั้งง่ายนะครับผมสำหรับนะนะสาย ดี ไอ วาย นะครับผมจะเอาไป ดี ไอ วาย ใส่ปีกสแตนเลส ปีกเหล็กนะครับผมหรือว่าจะเป็นปีกอ่าอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมก็ติดตั้งง่ายนะครับผมแค่เจาะรูให้ได้แปดมิลแล้วก็ใส่ร้อยผ่านไปได้เลยเพราะว่า ด้านอ่าด้านล่างเขาเขาจะมีแหวนนะครับผม เป็นแหวนตัว เป็นแหวนที่อ่ากลึงมาเป็นบ่านะครับผม กันไว้ไม่ให้ลูกโรลเลอร์ยุบเวลาเราขันแน่นตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันแหวนตัวนี้มันจะติดกับบูชตัวนี้ที่กลึงมาสำเร็จรูปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่าตัวนี้จะแข็งแรงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตัวแกนเขาเนี่ย โตถึงแปดมิลนะครับผมนี่สำหรับนะสาย ดี ไอ วาย ส่วนข้อเสียก็คือต้องระวังนะครับผมตัวซุปเปอร์ลีนตัวนี้เวลาเราทำหน้าไม้ร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกระแทกพื้นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันสามารถแตกได้นะครับผมอะไรไม่มีเปลี่ยนนะครับผมมีแต่ซื้อยกชุดนะครับผมนะต้องขอไปเสียงลมนะครับ อ่ะ วันนี้อากาศหนาวๆครับรีวิวอยู่กลางกลาง outdoor เลยนะครับผมไม่ได้รีวิวอยู่ในห้องกันแล้ว อ่ะแบบที่สองนะครับผมก็คือ โรลเลอร์นะครับผมนี่โรลเลอร์อลูทั้งตัว แบบนี้นะครับผมด้านในจะมีลูกปืนนะครับผมด้านใต้กับด้านบนนะครับผมอ่าส่วนด้านในนี้ก็จะมีบูชยันกลางอีกอีกทีนึงนะครับผมตัวนี้โตนอกอยู่ที่สามสิบสองมิลนะครับนี่ความโตของเขาด้านนอก ตัวนั้นจะสี่สิบมิลนะครับผมตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับผมส่วนร่องก็ลึกเหมือนกันนะครับผมใส่ยางได้ถึงอ่า สิบหก สิบเจ็ดมิลก็ใส่ได้ตัวนั้นก็เหมือนกันนะครับผมใส่ได้ถึงสิบหก สิบเจ็ดมิลนะครับผมซึ่งยางส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันอยู่ก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบหกมิลนะครับผม ก็ถือว่า ใช้ใช้ได้กับยางทุกทุกยี่ห้อทุกประเภทนะครับผมตัวเนี้ยอ่าด้วยความเป็นลูกปืนเขาก็จะลื่นนะครับผมอ่า นี่แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับผมใช้น็อตร้อยไปอย่างนี้นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีแหวนแหวนจะมีสองตัวนะครับสังเกตดีๆตัวนี้จะเป็นแหวนอีแปะตัวแรกนะครับผม นี่แหวนอีแปะตัวแรก นี่เป็นอย่างนี้ ลอง ลองตรงนี้อ่า ส่วนปีกนะครับผมตัวเนี้ย ปีกนะครับผมต้องตาบเกลียว เอ็ม หก นะครับผมรูเขาห้ามิลแต่ว่าเกลียวของเขาอ่ะคือ เอ็ม หก นะครับผมเวลาเขาจะตาบเกลียวเขาต้องเจาะรูห้ามิลก่อนแล้วก็ใช้ เอ็ม หก เอ็ม หก ก็คือหกมิลนะครับผมตาบเกลียวมันถึงจะมีเกลียวอ่ะมีมีสันเกลียวนะครับผมที่รูนะครับผมตัวนี้ต้องตาบเกลียวนะครับผมนี่ข้อแตกต่าง สำหรับรุ่นอลูนะครับผม นี่ แล้วติดตั้งก็ขันเข้าไปเลยนะครับผม มีแหวนรองตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้จะอาศัยการตั้งน็อตตัวผู้นะครับผมน็อตที่ขันเนี่ย ตัวผู้เนี่ยเป็น เอ็ม หก หรือภาษาชาวบ้านเรียกเบอร์สิบนะครับผมเป็นเกลียวมิลนะครับผม นี่ เวลาเราติดตั้ง เราขันน็อตตัวผู้เข้าไปแล้วก็ ลองตั้งดูอย่าให้มันโยกอย่าให้มันคลอนแล้วก็หมุนดูนะครับผม แล้วก็จะมีแหวนรองด้านล่างนะฮะนี่เป็นแหวนสปริงนะฮะสังเกตแหวนสปริงก็คือแหวนมันจะขาดออกจากกันนะครับผมนี่ แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็ใช้นี่ฮะน็อตเบอร์สิบหรือ เอ็ม หก ขันล็อกนะครับผม วิธีการติดตั้งไม่ไม่ยากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ โอเคเมื่อกี้ปีนเกลียว โอเคทีนี้ เราก็นี่ อันนี้ก็คืออันนี้มันโยกแล้วก็ ไขควงตั้งเข้านิดนึงนะครับผม ขออนุญาตปรับโฟกัสก่อน อ่าอันนี้หมุนลื่น โยกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม แต่อย่าโยกมากครับ อ่า นี่หมุนลื่น อ่าเหมือนเดิมนะครับผมขออภัยครับ ใช้นะครับผม อ่าบล็อกเบอร์สิบนะครับผมหรือว่าประแจเบอร์สิบก็ได้นะครับขัน ส่วนด้านล่างก็ใช้ไขควงแฉกนะครับผม ล็อกอย่างนี้แล้วก็ขันให้แน่นนะครับผม อ่าอันนี้คือสาธิตนะครับผมขันยึดให้แน่น โอเคแล้วก็เช็คดูความลื่นนะครับผมต้องตั้งน็อตตัวผู้นะครับวิธีวิธีการติดตั้ง อ่าสำหรับโรลเลอร์ตัวนี้นะครับผมข้อดีของเขาก็คือนะครับผมเป็นโรลเลอร์ลูกปืนความลื่นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่าความความแข็งแรงของตัวโรลเลอร์เนื่องจากเป็นอลูครับเวลามันร่วงมันหล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทนกว่าตัวซูเปอร์ลีนนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือสำหรับงานอ่าน้าที่เอาไปใส่ งาน ดี ไอ วาย ปีกเหล็กปีกสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยครับผม อาจจะยุ่งยากในการตาบเกลียวนะครับผม เวลาลูกค้าสั่งผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำตัวนี้ไปให้นะครับผมส่วนใหญ่จะแนะนำตัวนี้ไปให้เพราะว่าจะติดตั้งง่ายกว่านะครับผมแต่ถ้านานะเอาไปใส่ปีก อ่า ปีกอลูมิเนียมอย่างนี้แล้วก็มีตัวตาบเกลียวนะครับผมตาบเกลียว เอ็ม หก นะครับผมก็สามารถสั่งรุ่นนี้ไปติดตั้งได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็เห็นถึงความแตกต่างของโรลเลอร์ทั้งสองประเภทแล้วนะครับผมส่วนเสริมนะครับผมนานะถามว่าดอกตาบเกลียวเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับหัวไอ้ดอกตาบนะครับผมดอกตาบเกลียวจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ นี่ด้านข้างก็จะเขียนอยู่ว่า เอ็ม หก นะครับผม รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าว่าตัวนี้มันเก่ามากแล้วครับผมใช้มาเกินสิบปีนะครับตัวนี้ อ่า ดอกตาบเกลียวเนี่ยชุดนึงไม่แพงครับจริงๆมันจะมาสามดอกนะครับผมสามดอกแล้วก็จะมีอ่า ตัวเกลียวด้านบนนี้ครับผมนี่ตัวเกลียวด้านบนนี้จะมีความลู่ต่างกันนะครับผมเขาจะมีเบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับผมตามความลู่ของเกลียวตัวนี้ก็จะใช้นำไปก่อนนะครับผมมันจะค่อยๆสร้างเกลียวเข้าไปส่วนตัวนี้สำหรับล้างเกลียวที่มีเกลียวอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมใช้คู่กับนี่ฮะ ตัวจับขาอืมครับ จับขาดอกตาบนะครับผมตัวนี้จะจับเข้าตรงนี้ นะครับผม สำหรับตาร์ฟเกลียวพวกนี้นะครับผม เอ็ม หก นะครับผมเป็นเกลียวมิลนะครับผมก็เลยเรียกว่า เอ็ม หก นะครับผม โอเคครับสำหรับอ่านานาที่ถามมาว่าดอกตาร์ฟเป็นยังไงอ่ากล่องนึงเนี่ยประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมได้มาสามดอกแต่ของผมหายไปดอกนึงนะครับผมนี่ใช้มาสิบกว่าปีแล้ว อ่าก็ยังใช้ได้อยู่โอเคนะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับสาระดีๆนะครับผมเกี่ยวกับโรลเลอร์นะครับผมหน้าไม้ยิงปลาสำหรับอ่านานาที่มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมว่างก็จะทำคลิปรีวิวให้ชมนะครับผมแล้วก็อาจจะ เสริมเรื่องของเทคนิคต่างๆเข้าไปในคลิปด้วยนะครับผมเพื่อแบ่งปันสาระความรู้สำหรับนานามือใหม่หรือว่านานาหลายคนที่ยังอ่าทุกพึ่งที่พึ่งอยากจะ หันมาเล่นหน้าไม้ยิงปลานะครับผม อ่ะลืมบอกไปนะครับผม โรลเลอร์เปลือยนะครับผมทำไมน้าต้อมใช้แต่โรลเลอร์เปลือยเพราะว่า ข้อดีของโรลเลอร์เปลือยก็คือมันใส่ยางง่ายนะผมสมสมมุติเราจะใส่ยางตึงๆนะครับผม เราคล้องเข้าจุดนี้แล้วก็โค้งเข้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีคลิปตัวอย่างนะครับผมให้ดูนะครับผม วิธีการใส่ยางนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นอ่าโรลเลอร์รุ่น มีฝาครอบอย่างเงี้ยครับผมกว่าเราจะสอดเข้าสอดยางเข้าได้อย่างเงี้ยมัน มันลำบากนะครับผมยิ่งยิ่งเป็นยางตึงผมก็เลยไม่ไม่ค่อยใช้แบบมีฝาครอบนะครับผมส่วนการใช้งานก็ไม่ได้ต่างกันเอ่อต่างอะไรกันมากนะครับผมก็ใช้งานดีเหมือนกัน ส่วนตัวผมชอบโรลเลอร์เปลือยมากกว่าเพราะว่าเป็นคนเล่นยางตึงนะครับผมก็เลยเลือกใช้โรลเลอร์ประเภทนี้แล้วก็ แนะนำลูกค้าด้วยนะครับผมเพราะว่าเราใช้เราก็จะรู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม เราถึงจะอธิบายลูกค้าได้โอเคครับไม่พูดมากเดี๋ยวยังไง ขออนุญาตไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ นี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะลืมบอกราคา เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาท ไม่รวมส่งนะฮะคู่ละนะครับ นี่คู่นึงนี่คู่นึงมีสามร้อยห้าสิบ นี่คู่นี้สามร้อยห้าสิบ ไม่รวมส่งนะฮะสนใจทักที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผม โอเคบาย